คุ้มนะหน้าทองจังหวัดนนทบุรีนำทีมโดยอาจารย์สุบิน นะหน้าทองร่วมด้วยดีเจมะตูมเตชิน และธัญญ่า อาร์สยาม แถลงข่าวไหว้ครูบูรพาจารย์คุ้มนะหน้าทอง ประจำปี 2567 และพิธีสืบชะตาบูชาดวงใหญ่ที่สุดในไทย วันที่ 4-5 พฤษภาคม 2567 ณ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน โดยในงานแถลงข่าวดีเจมะตูมเตชินร่วมรำถวาย และธัญญ่า อาร์สยามร่วมถวายเสียง พิธีบวงสรวงไหว้อินแปลงสี่หูห้าตา และองค์ปู่พญานาคคุ้มนะหน้าทอง เป็นการเบิกฤกษ์ชัย สู่พิธีใหญ่สืบชะตาบูชาดวงที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยในงานวันที่ 4-5 พฤษภาคม พิธีสืบชะตาบูชาดวง ผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะได้พบกับการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แบบล้านนา โดยพระสงฆ์ 9 รูปด้วย
นี่เป็นวัน หาสิทธิโชค ก็เป็นตำราของทางล้านนาก็ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็เป็นวันที่เราได้ จะบวงสรวงบูชา องค์พ่อปู่พญานาค หรือว่าเบิกเนตรแล้วก็ไหว้ขอพรองค์อินแปลงสี่หูห้าตา
ค่ะ
ก็ในวันที่4ที่5พฤษภานี่ก็ทางคุ้มนาทองร่วมกับ ซุ้มจอมขมังเวทแล้วก็ มูลนิธิพระมุนีแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมส่งเสริมอนุรักษ์พิธีกรรมมนต์ล้านนาพร้อมก็ด้วยสารพันมูและก็MCC Hall The Mall งามวงวาน
เห็นบอกว่าวันนั้นมีไฮไลท์เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีไฮไลท์เยอะอันนี้ก็ส่วนรายละเอียดวันที่4ที่5เดี๋ยวให้แม่ครู
แม่ครูยังไงบ้างคะ
แถลง
ในวันที่ 4 นี้ก็จะเป็นงานไหว้ครูนะคะไหว้ครูบุรพาจารย์ของทางคุ้มหน้าทองประจำปี 2567 ก็อยากจะเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความกตัญญูไหว้ครูบุรพาจารย์ของพวกเราทุกคนนะคะ ในงานก็จะมีคณะอาจารย์ฆราวาสถึง 199 ท่าน ส่วนในวันที่ 5 เราก็จะมีทำพิธีล้านนา
สืบชะตา
สืบชะตาหลวงบูชาดวงนะคะ เชื่อกันว่าใครได้ร่วมพิธีกรรมนี้ก็จะช่วยหนุนดวง ทำกิจการการค้าอันใดก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ
นะคะ
ในงานเรายก เมืองล้านนาโบราณมาไว้เลย จะมีทั้งของกินที่เราอาจจะหากินที่อื่นไม่ได้ แต่จะมาเจอกันในงานครั้งนี้ มีทั้งของกินของฝาก แล้วก็ของใช้ ที่เป็น เมืองยกเมืองล้านนามาไว้ที่ MCC Hall The Mall งามวงศ์วานเลยค่ะ
ค่ะ คะ
วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมถวายเสียงปกติจะรำค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแน่นแน่นท้องและก็เลยเป็นถวายเสียงดีกว่า ก็เป็นเพลงของปู่กับย่าทั้งหมดเลยที่เคยทำถวายปู่กับย่าค่ะ
ครั้งแรกคือต้องบอกว่าน้องสาวมาตูมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเขาอยู่เยอรมันมาตลอดชีวิต
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบการมูเตเลยแต่ว่าขอเขาเป็นคนขอตูมเองว่าเห็นที่มาตูมว่าวันที่19มีงานบวงสรวงเขาเลยอยากลองรำนี่คือการรำถวายพญานาคครั้งแรกในชีวิตของใบตองเลยด้วยครับก็ดีใจที่อยู่ๆน้องก็คืออยู่คนละแบบพื้นที่กับเราความเชื่อต่างกับเราแต่กลับกลายเป็นว่าเขาศรัทธาเหมือนกับเราซ้อมยังไง
ค่ะ
เมื่อวานค่ะ
พูดนะ
สวัสดีค่ะหนูรู้สึกบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เรียกว่าเป็นเกียรติ
เออ
เป็นเกียรติเพราะหนูกำลังมาที่นี่มาเมืองไทยอยากรู้จัก culture
วัฒนธรรม
ใช่ของตัวเองอยากรู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากรำอยาก รู้สึกว่าจะเป็นยังไง
แล้วเมื่อวานซ้อมกี่ชั่วโมง
เป็น เมื่อวาน2 ชั่วโมงสองครึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
สองครึ่ง
แปลว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นมะตูมกับน้องสาวรำคู่กัน
นี่คืองานอีเวนต์แรกของเราครั้งแรกในประเทศไทยเลยด้วยเพราะว่าจากที่น้องเป็นนางแบบอยู่เมือง่นอกก็แบบไม่ได้กลับมาทำงานที่ไทยเลยครับก็เลย
ใช
ค่ะ
ตั้งใจและอีกอย่างเนื่องจากว่าตูมเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวาย เนตรพญานาคตรงนี้ด้วยครับก็เลย่
ใช
รู้สึกว่าวันนี้เบิกเนตรก็อยากจะเป็นคนได้รำตรงนี้
งานที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นการร่วมมือ ของเราระหว่างคุ้มนะหน้าทองกับซุ้มจอมขมังเวท
ค่ะ ค่ะ
เป็นการสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ วิชาล้านนาโบราณที่ว่าด้วยเรื่องการทำพิธีสืบชะตาหลวงหลวงนี่แปลว่ายิ่งใหญ่หรือใหญ่มากหรือใหญ่ที่สุด เราจะย่อทั้งหมด แบบเต็มๆมาไว้ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานในการทำพิธีให้กับผู้ที่ศรัทธาทั้งหมดในวันนั้นเลยในความเชื่อของล้านนาโบราณเขาบอกว่า คนที่เข้าพิธีสืบชะตาเนี่ยต่อให้ดวงตกชะตาขาดทำอะไรไม่เคยสำเร็จชีวิตก็จะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และทีเด็ดของคุ้มนะหน้าทองอยู่ที่ เขาเรียกว่าตัวเปิ้งตัวชนเป็นลานการแก้จน ตามตำราวิชาล้านนาโบราณ ที่เราจะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยและที่ไหนในโลกเลยนี่ถือเป็นครั้งแรก
ด้วย
อลังการงานสร้างอย่างนี้ผมก็ต้องมาดูมาชื่นชมครับผมเพราะว่านี่คือใหญ่มากฟังคอนเซ็ปต์อาจารย์สุบินอาจารย์แขกแล้วก็คุ้มนะหน้าทองเนี่ยเห็นว่างานใหญ่มากเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจจังอยากมาหนึ่งศึกษาพจศาสตร์เหล่านี้การที่ผมเรียนโหราศาสตร์ด้วยได้มาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลจากอาจารย์แขกด้วยอาจารย์สุบินด้วยรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับผมก็คือตัวแทนของซุ้มจอมขมังเวทนะครับในการจัดพิธีกรรมต่างๆ ที่ถ้าติดตามก็จะเห็นว่าซุ้มจอมขมังเวทเราไปเดินสายการจัดงานพิธีสายมูครั้งนี้ก็ได้เกียรติจากคุณเนื้อทองอาจารย์สุบินแม่ครูฟ้าใสนะครับให้เกียรติเราในร่วมการพิธีครั้งนี้ด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่
ค่ะค่ะ
ครับก็
อาจารย์คารวะก็จะมาร่วมพุทธาภิเษกมาให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้มีโอกาสได้เลยฮะเพราะว่าแค่นี้ก็ยังซ้อมกันไม่ได้เลยคือเวลาเรารำถวายพญานาคครับจริงๆแล้วตูมก็บอกว่าตูมกับน้องไม่ใช่สายรำมาก่อนคือตูมไม่ใช่เด็กนาฏศิลป์นะครับตูมเป็นสายพิธีกรแต่ว่าเนื่องจากที่เราศรัทธามากๆครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการสื่อสารกับองค์เทพได้ดีที่สุดก็คือการรำถวายมันก็เลยทำให้ตูมได้แบบมาอยู่กับคุ้มนะหน้าทองแล้วก็รำถวายที่นี่เป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าทางคุ้มจะให้โอกาสตูมได้ไปรำถวายอีกไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
ศรัทธา ศรัทธา
ก็ครั้งนี้ทาง คุ้มนะหน้าทองนะคะเราตั้งใจมากที่จะสืบสานและก็ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณล้านนาเราอยาก จะให้ทุกคนเข้ามาเห็นมันมาสัมผัสบรรยากาศในงานกาดหลวงในงานพิธีกรรมและการแสดงและ ทั้งหมดที่เราตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนได้มาร่วมในพิธีครั้งนี้
ก็มากันได้นะคะวันที่4ที่5คือเรียกได้ว่าเป็นพิธีมูใหญ่เลยค่ะหนูก็ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่ามีการแบบว่า สืบดวงชะตามี บูชาดวงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นพิธีที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีบูธขายของต่างๆอาหารด้วยของกินของใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคืองานใหญ่มากๆกว่า80ร้านค้าเลยแล้วก็จะมีบูธของหนูด้วยหนูก็จะไปตั้งบูธอยู่นั่นทั้ง2วันเลยค่ะ
กล้วยทอดของ